สวัสดีครับ Mouse หนู ไม่ใช่นะครับ เป็นเมาส์คอมพิวเตอร์มันคือหนูนั่นแหละ สมัยก่อน ยี่สิบ ปี สิบ ปีกว่ามั้งมันเป็นลูกกลิ้งอยู่นะ ใช้ไปใช้มาเนี่ยมีแต่คราบตัวนี้ทำให้มันกลิ้งไม่ดีมันเลยแบบ งานไอทีเนี่ยต้องมาทำความสะอาดลูกกลิ้งกับเนี่ยแถวเนี้ย สมัยนี้เป็นเอ่ออินฟราเรด ใช้ ใช้การยิงแสงแล้วก็แสง ตกที่พื้น ที่มันสัมผัสแล้วก็ สะท้อนกลับแล้วมันก็เห็นเป็นภาพ แล้วมันจะได้ยิงไปที่เซ็นเซอร์ของมันสี่เหลี่ยม จะได้รู้ว่าตอนนี้มันอยู่ตรงไหนของเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์มันน่ะก็จะมีว่ากี่พิกเซลไง เมาส์จะแรงไม่แรงเนี่ยการขยับ smooth ไม่ smooth อยู่ที่พิกเซลของมัน อยู่ที่ราคา เมาส์เนี่ย บางตัวก็จะทนต่อ พื้นผิวมัน เนี่ย <laughs> ตัวนี้นะ ไม่ไปละเห็นไหมไปแบบ ควบคุมตำแหน่งไม่ได้เนี่ยเห็นไหม อันเนี้ย พื้นผิวมันผิว เกล็ดเกล็ดปลา ส่วนไอ้เจ้านี้ อันนี้ก็แบบอื้อหือเนี่ยลำบากลำบาก หา หาตำแหน่งไม่ได้ control ไม่ได้เนี่ย เมาส์เนี่ยแพ้พื้นผิวมันนะ อันนี้เมาส์แถม อยู่ไหนเนี่ยเห็นไหม ผมก็ control ไม่ได้นะเนี่ยไปไหนไม่รู้ละ ก็ตัวเนี้ยไม่ทนต่อพื้นผิวมัน กระจก โต๊ะที่เป็นกระจกเคลือบด้วยเอ่อ แลกเกอร์ หรือว่าพวกที่เป็น เรซินอ่ะ มันๆอ่ะ นี่ไม่ขยับเลยเนี่ยผมขยับเมาส์นะขยับแบบแปลกๆเขาเขาเรียกว่าควบคุมทิศทางไม่ได้ ตัวนี้ ยี่ห้อดีนะยี่ห้อนี้ออกเกอร์เนี่ย ไม่ได้ขายของนะแต่มันใช้ดีจริงๆมันทนเนี่ยมันทำงานในพื้นที่กระจกที่เป็น เลกเกอร์หรือว่าเป็น ไอ้เรซินเงาๆได้ เนี่ยเห็นไหมควบคุมพอได้นะเนี่ย มันก็พอได้นะเห็นไหมหมุนวงกลมเนี่ย เนี่ยของดีของดี ไอ้พวกเมาส์แถมก็ทนใช้ไป แต่ถ้าใช้กับพื้นผิวเนี่ย ผิวเรียบอะไรก็ได้เนี่ย พื้นผิวไม่ใช่เรียบหรอกไม่มันอ่ะได้หมด เนี่ยควบคุมทิศทางได้ เนี่ย ได้ไม่มีปัญหาเพราะเนี่ย มันอ่านภาพแล้วยิงกลับไป เนี่ยถูกกางเกงได้เลยเนี่ย ไม่มีปัญหา แค่ว่าเมาส์อ่ะ ดีไม่ดี ที่ว่ามันชัวร์ไม่ชัวร์เนี่ยแค่ทนต่อสภาพพื้นผิวมันได้หรือเปล่าเนี่ย เนี่ยนี่มันนะมันหน่อย หายไปไหนละหาไม่เจอเห็นไหมลากแล้วมันแบบแปลกๆแล้วมันเริ่มเริ่มไปไม่ตามมือแล้วเห็นไหมอ้าวหายไปแล้วเห็นไหม อันเนี้ยไม่ทนต่อพื้นพื้นผิวมัน ไอ้ตัวเนี้ยทนนะ เนี่ย เนี่ยเนี่ยเห็นไหมลื่นๆเลย พอได้อยู่นะพอได้ ฉะนั้น เราอย่าไปโทษว่า คอมสะดุด หรือว่ายังไงนะ ที่จริงอ่ะ เมาส์เราเนี่ยเราเราบอกว่าเมาส์ไม่ดีที่จริงอ่ะอยู่ที่ว่า เมาส์เราเนี่ยมันเหมาะกับพื้นผิวแบบไหน ถ้าพื้นผิวแบบไม่มีแสงสะท้อนเนี่ย เมาส์ถูกแค่ไหนกากแค่ไหนมันก็ยังใช้งานได้อยู่ แต่ถ้า เป็นเมาส์ที่แพงๆเนี่ย พวกมันๆพวกอะไรต่างๆพวกเนี้ยมันก็ยังทำงานได้อยู่นะ ฉะนั้นการซื้อเมาส์คุณต้องหารีวิวดีๆ เมาส์เนี่ยมันมียี่ห้อต่างๆเนี่ยฉะนั้น แต่ละรุ่นเนี่ยมันออกแบบมาไม่เหมือนกัน เราก็ต้องหาข้อมูลก่อนซื้อ แล้วจะไม่ผิดหวัง อันนี้คอมใหม่ไม่มีอะไร ยังไม่ได้ลงโปรแกรมอะไรเลย อ่าสวัสดีครับ เรียบร้อยแล้วเมาส์